สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับผม Nine Reviews นะครับผม รีวิวสินค้าออนไลน์แบบบ้านๆเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลรีวิวได้นะครับ คราวนี้ก็เหมือนเคยนะครับสั่งสินค้าออนไลน์มาก็เป็น ดูเหมือนจะไม่คุ้มเท่าไหร่ใบเล็กๆราคาสองร้อยแปดบาท บวกค่าส่งไม่รู้เท่าไหร่จำไม่ได้โอ้โห มันก็คือเป็นแก้วนะครับเป็นแก้วเบียร์นะครับผมเป็นแก้วเบียร์ที่แบบว่าถูกแบ่งออกเป็นสี่ part นะครับผม สำหรับอ่าเพื่อนสี่คนนะครับก็แบ่งแบ่งเบียร์ไปดื่มคนละคนละกรึกคนละกรึก อ่าถ้าจะว่ากันตามคอนเซ็ปต์แล้วก็คือโอเคนะนะ วัสดุที่เป็นอะคริลิกอะคริลิก ก็ทนประมาณแก้วแหละแต่ผมว่าแตกยากกว่าแก้วนิดนึงแล้วก็ อ่า ดีไซน์นี้ยกให้นะครับผมเข้าใจไอเดียเรื่องการคิดนะครับผม แต่ ว่าไปแล้วก็เหมาะกับเมืองนอกมากกว่านะครับผมเพราะว่าพอแบ่งแล้วก็ได้คนละกรึกๆนิดนิดนิดเดียวเองนะครับผมบ้านเรามันเป็นบ้านเราเป็นประเทศที่กินเบียร์แล้วใส่น้ำแข็งเพราะฉะนั้นนะ อันนี้จะไม่เหมาะเท่าไหร่เหมาะกับเมืองนอกแบบเบียร์เย็นๆอยู่แล้วอากาศเย็นๆรินใส่แก้วแล้วดื่มได้เลยนะ ก็ อ่าประโยชน์ใช้สอยประโยชน์การใช้งานก็ถือว่า โอเคเก๋ๆในวงเบียร์นะแต่ว่า ก็ไม่เหมาะบ้านเรา พอดูราคาแล้วก็สองร้อยแปดบาทหารครึ่งแล้วก็ตกฝั่งละหนึ่งร้อยสี่บาท หารอีกก็ตกประมาณใบละห้าสิบสองบาทถือว่าแพงมากแพงมากแพงมากสำหรับแก้วเบียร์เพราะว่าอะไร เพราะแก้วเบียร์ใบแบบนี้เป็นแก้วเลยผมซื้อในใบละยี่สิบบาทเองนะ อันนี้ก็ใบห้าสิบสองบาทถือว่าแพงเกินไป แต่ก็เอาไว้เอาไว้เก๋ๆแหละนะนะซึ่ง ผมว่ามันก็เหมาะกับใครอยากเก๋ๆนะแต่ว่าก็ เหมาะหน้าหนาวอะไม่ได้เหมาะกับบ้านเราทุกตลอดเวลานะ ภาพรวมก็คือ ความคุ้มค่าเลยผมว่าอืมแพงไปนิดถ้าถูกกว่านี้นะ สักสี่สิบบาทนี่โอเคเลยนะนี่มันสองร้อยกว่ามันก็ค่อนข้างแพงนะ ก็ไม่แนะนำแต่ว่าใครอ่ะสนใจอยากจะได้นะครับ Lazada มีขายร้านไหนไม่บอก ไม่ได้มาโฆษณาครับแค่มาบอกให้รู้ว่ามีของแบบนี้ขายในจักรวาลแค่นั้นเอง อย่างนั้นก็ขอบคุณมากครับผมที่ ติดตามดูรีวิวอะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวรีวิวข้างหน้ามีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันใหม่อีกทีนึงนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมติดตามกันด้วยก็ดีนะครับผมโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ